สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวจอบนะครับที่ทำเองขึ้นมานะครับจากเศษเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ ตัวนี้ขนาดความหนานะครับ2มิล ขนาดความกว้างนะครับ12เซน ความยาวของหน้าจอบ20เซนนะครับ แล้วก็ตัวด้ามนะครับ12เซนนะครับ นี่นะครับผมจะดัดตัวจอบให้โค้งนะครับ รับกับหน้าดินนะครับ ทั้งตัวใบจอบนะครับ แล้วก็ตัวหน้าฟันสำหรับพรวนดินนะครับ หรือว่าทำเป็นคราดนะครับ นี่นะครับจะทำโค้งรับองศากับหน้าดินนะครับ แบบนี้เลย ส่วนตัวคมของจอบนะครับ ตัวนี้ก็จะรับอย่างดีนะครับ ผ่านการชุบแข็งนะครับ ก็จะคมนานนะครับ ถ้าเราชุบแข็งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามห้างสรรพสินค้า หรือว่าไปซื้อที่อื่นนะครับเขาทำมาเขาจะไม่ชุบแข็งนะครับ ไม่ชุบแข็งนะครับ เวลาเราไปเจอพวกหินพวกอะไรนะครับ คมของเราก็จะสึกไวนะครับ แต่ตัวนี้ผ่านการชุบแข็งมาอย่างดีนะครับ คมของเราก็จะสึกช้าคมนานนะครับ เดี๋ยวไปดูการทดลองใช้งานกันเลยนะครับ ว่าใช้งานดีขนาดไหนครับ นี่นะครับเห็นไหมครับการใช้งานนะครับ ผมจะใช้แค่ ขูดนะครับ ไม่ได้สับแบบนี้นะครับ ไม่ได้สับแบบนี้ถ้าสับแบบนี้ก็จะ กินแรงเรามากนะครับ อันนี้ผมจะใช้แค่ ออกแรงขูดนะครับ นี่นะครับไม่ต้องออกแรงมากนะครับ แล้วตัวนี้นะครับเราสามารถเอาไว้ดึงหญ้านะครับสำหรับทำคาดครับ แล้วฟันตรงนี้นะครับเราสามารถนำไว้พรวนดินได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ความคมของตัวจอบนะครับที่โดนหินโดนอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ คมของเรายังไม่มีบิ่นเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ผ่านการชุบแข็งมาเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากทำตามนะครับถ้ามีเครื่องมือนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะลงคลิปวิดีโอวิธีการทำอย่างละเอียดให้รับชมนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีเครื่องมือแล้วอยากได้จอบ แบบนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาได้ที่ ID Line anek2105 นะครับ ก็เข้าไปสอบถามกันใน LINE นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ